To you.
จุด
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday อุ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday ร้องไปจนกว่าจะจุดเทียนหมดโลก
Happy birthday
To you. Happy birthday.
เอาไว้มา Happy birthday
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เดี๋ยวเก็บไว้ให้
Happy birthday นั่งลงลูก
นั่งลงค่ะ
นั่งลง Happy birthday Happy birthday
ถิงถิง ถิงถิง เราจะเรียนโรงเรียน
ถอยไป Happy birthday
หนูอยากแต่ง ไปเลยอ่ะ อ้าวแล้วใครเรียนอ่ะอ๋อพีทงั้นยกคน
Happy birthday อีกรอบหนึ่ง Happy birthday
ปุ๊กเก็บพัดลมนะลูก ไปลูกหญิงรีบไปเลย
Happy birthday เฮ้ย
รีบไป ไปไม่ได้ว่าหนู
นะคะ เดี๋ยวครูยาจะให้เฟิร์นกับนิกกี้แค่นั้นที่เป่านะคะ เฟิร์นก็เป่าของเฟิร์นหนึ่งสองสาม Happy birthday เป่าดิ เป่าเลย Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. อ่ะพอตบมือเลยค่ะอ้าวยืนขึ้น ใครจะอวยพรให้กับสองคน ขอเชิญดวงค่ะ
ต้องดวง
ถอยถอยอ่ะ
ของหนูใส่อะไม่ต้องมันร้อนมากเลยลูก
อ่ะขออวยพรให้เธอสองคนเธอยืนสิ สวัสดีกันหรือยัง ขออวยพร
อวยพรไป
กอดคอกันแล้วถ่ายรูปไหว้ก่อนไหว้ยัง
นี่ เขาให้อวยพร